สวัสดีทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับผมแบงค์สาย Chill กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีกลางบางซื่อนะครับ อัปเดตสถานะล่าสุดนะครับ ผม ก็ตอนนี้นะครับ สถานีกลางบางซื่อก็ยังไม่ได้เปิดในส่วนของสถานีนะครับ ที่เดินทางไกลยังไม่เปิดนะครับ ก็มีเพียงแค่จุดจำหน่ายตั๋วล่วงหน้าเท่านั้นนะครับ ตรงจุดนี้นะครับผม แล้วก็สายอื่นนะครับก็คือยังวิ่งอยู่ตรงชุมทางบางซื่อเหมือนเดิมนะครับ จากที่ผมสอบถามเจ้าที่มาเขาบอกว่า จะเริ่มเปิดให้ ใช้บริการนะครับวันที่ 12 ธันวาเดือนหน้านะครับ จะมี2สายด้วยกันที่วิ่งก็คือ จากกรุงเทพพิวัตรนะครับ หรือว่า สถานีกลางบางซื่อนะครับ ไป ทางเหนือและทางอีสานมีแค่2สถานีหรือว่า2สายนะครับ นี่ก็พามาชมบรรยากาศกันเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาประมาณ 11 โมงนะครับของวันอาทิตย์นะครับ คนก็ถือว่าไม่เยอะมากนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของรถไฟฟ้านะครับ รถไฟฟ้าชานเมืองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุมทางบางซื่อนะครับ ก็ยังมีรถไฟวิ่งตามปกตินะครับ ตอนนี้คือยังไม่ได้เปิดให้ใช้บริการแบบเต็มรูปแบบนะครับ แต่มีการปิดกันอยู่นะครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ เพื่อความปลอดภัยขณะใช้บันไดเลื่อน โปรดจับราวบันได ขอบคุณค่ะ Your attention please. To safety, when using the escalator, please hold the handrail. Thank you.
อันนี้ก็เป็นทางด้านหลังของสถานีกลางบางซื่อนะครับ บรรยากาศก็จะค่อนข้าง เงียบสงบเลยนะครับ คนถือว่าน้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดการเปิดใช้งานเต็มรูปแบบเมื่อไหร่ผมว่าตรงนี้คนก็น่าจะเยอะนะครับ อันนี้ก็ พามา ชมบรรยากาศกันสั้นๆนะครับ เล็กน้อยๆไม่ได้พามานานๆนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ไงผมจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ผมด้วยครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมคลิปหน้าผมทำอะไรก็เดี๋ยวตามกันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ